สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม Adobe After Effects ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการแยกเลเยอร์ในโปรแกรม Illustrator กัน บ่อยครั้งที่เราไม่จำเป็นต้องเขียนรูปกราฟิกขึ้นมาเองใน After Effects โดยเฉพาะรูปไอคอนหรือรูปการ์ตูนต่างๆ เราสามารถไปหาดาวน์โหลดได้ในอินเทอร์เน็ต มีทั้งแบบเสียตังค์แล้วก็มีทั้งแจกฟรี เว็บนี้ครับเว็บ Freepik เป็นเว็บที่แจกฟรี เราสามารถไปหารูปไอคอนหรือรูปการ์ตูนใดๆได้ ผมจะขอ search เป็น Mountain ปึ๊บ search เข้าไป นี่ฮะ ก็จะมีไฟล์ให้เราเลือก เราชอบใจไฟล์ไหนเราก็คลิกเลย คลิกปุ๊บเขาก็จะนำมาสู่หน้าใหญ่หน้านี้เราสามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลย ถ้าเราดาวน์โหลดไม่กี่ไฟล์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องสมัครเป็นสมาชิก สามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลย นี่ครับเขาก็จะเด้งมาให้เซฟเก็บจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหน แต่ผมมีแล้วครับผมก็จะ cancel แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ จากนั้นก็ไปเปิดเราเก็บไว้ที่ไหน Desktop เขาก็จะมาในรูปเป็น zip ไฟล์ ดับเบิลคลิก นี่ฮะ มันก็มีเป็นบางครั้งบางที บางทีจะมาครบเลยฮะ อันนี้เท่าที่มีนี่จะเป็น text file ก็ลองอ่านดูเกี่ยวกับ license อะไรนิดหน่อย แต่เขาแจกฟรีนั่นแหละอาจจะมีเครดิต แล้วก็บางครั้งก็ไม่มี เจ พี จี บางครั้งก็มี เจ พี จี ซึ่งเราทำอะไรเขาไม่ได้เพราะมันเป็นไฟล์ภาพธรรมดา และบางทีบางครั้งก็จะมีเป็น Illustrator ไฟล์ เป็น Photoshop ไฟล์ บางครั้งก็มาพร้อมกันทั้งหมดเลย รวมถึง อี พี เอส ไฟล์ ซึ่ง อี พี เอส ไฟล์นี้ก็คือ Encapsule นี่ครับ Encapsulate PostScript ซึ่งเป็นไฟล์กลางในกรณีที่ Illustrator ไม่สามารถไปเปิด CorelDRAW ได้ CorelDRAW ก็ไม่สามารถเปิด Illustrator ได้ ก็เลยต้องมีไฟล์กลางเป็น Encapsulate ซึ่งทั้ง Illustrator และ CorelDRAW สามารถทั้งเปิดและเซฟเป็นไฟล์ อี พี เอส ได้นะครับ เชื่อมต่อถึงกันได้ด้วยไฟล์กลาง ดังนั้นเราก็ดึงออกมาเลย ไม่ต้องแตกสร้างโฟลเดอร์ใหม่ นี่ครับอยู่นี่ จากนั้นเราก็เปิดโปรแกรม Illustrator รอเลย ซึ่งโปรแกรม Illustrator เราก็ไม่จำเป็นต้องรู้มากมายนัก แค่รู้เบื้องต้นนิดหน่อย สามารถแยกเลเยอร์ได้ แล้วก็เอาไปใช้ใน After Effects ได้ หน้าต่างเขาก็จะคล้ายๆกับ After Effects ไปที่ไฟล์ Open แล้วก็มา Open ตัวนี้ที่เราแตกไฟล์ดึงออกมา Open เขาก็จะนำมาสู่หน้านี้ ครับหน้า Preview ก็มี drop down เมนูพวกนี้ ฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่าง Layer ถ้าหน้าต่าง Layer ไม่ขึ้นก็เช่นเดิมไปคลิกติ๊กถูกที่ Windows ทีนี้เปิดเข้าไปดู ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันเป็น layer เดียว เขาจะนับเฉพาะ layer ใหญ่ตัวนี้ ลองเซฟเป็น Illustrator File ดู Save as แล้วก็เปลี่ยนเป็น Illustrator เอ ไอ ไม่ใช่ อี พี เอส Save ก็อันนี้เลือกเอาจะเอาเวอร์ชันไหน เอาเป็น ซี ซี แล้วกัน โอเค จากนั้นก็ไปเปิด เอ อี ไป Import โดยการดับเบิลคลิกที่ถาด Project Panel เลือกเลยตัวนี้ แล้วก็ตั้งค่าเสียตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ ตั้งเป็น Composition Retain Layer Size จำกันได้นะครับ บทแรก ๆ ที่เรียนไป Import เราก็จะได้ทั้งโฟลเดอร์ย่อยและ Composition ดับเบิลคลิกเข้าไปดู มีอยู่เลเยอร์เดียวทำอะไรไม่ได้ ดังนั้น กลับไปที่ เอ ไอ ขอปิดตัวนี้ก่อน ต้องกลับมาทำการแยกเลเยอร์ของ Object พวกนี้ก่อน โดย เปิดเข้าไป นี่ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราต้องมาที่ตัวนี้นะครับ เมื่อมีตัวย่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วไปที่ สี่ ขีด อย่าลืมนะ เราต้องมายืนอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วไปที่ สี่ ขีด Release to Layer Sequence คลิกปุ๊บเข้าไป นี่ ถ้ามีเครื่องหมายมากกว่านำหน้าเนี่ย อย่างนี้ โอเคเลย จากนั้นก็คลิกเลือก แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุด กดชิปค้างไว้ เท่ากับเลือกทั้งหมด เลื่อนขึ้นไปข้างบน แล้วดึงไปไว้เหนือเลเยอร์แม่ ปุ๊บ เท่ากับว่าเป็นแบบนี้ สามารถเอาเข้าไปใช้แยกเลเยอร์ได้ เลเยอร์แม่ก็จะว่างเปล่า ลงใส่ถังขยะ ก็เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเลือกดูกันนิดนึง จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรก็ได้นี่ฮะ นี่ก็เห็นอยู่แล้วรูปปิดดูปุ๊บ อ่ะ อย่างนั้นก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ ตั้งชื่อเป็นเคเบิลไม่ใช่เคเบิลกระเช้า กระเช้า cabin C A B I N อ่า cabin หนึ่ง ดับเบิลคลิก cabin สอง แล้วก็มาตัวนี้ นี่ cabin ปุ๊บ ปิดตาดูได้ Cabin สาม double click Cabin สี่ ก็เอาพอคร่าวๆ สักประมาณนี้ แล้วเราก็ save ทับอีกทีหนึ่ง save ฟึบ เรียบร้อย มั่นใจ ปิดเลย ปิดเสร็จกลับไปที่ After Effects ไปเลือกสอง layer นี้ delete ทิ้งไปก่อน ฟุบ double click import เข้ามาใหม่ ปึ๊บ แล้วก็เซตค่าเสียตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้ Composition Retain Layer Size Import ฟุบ เรียบร้อย Double click เข้าไปใน Composition นี่ฮะ มาเพียบเลย แปดสิบ layer ได้มั้งเนี่ย ประมาณนี้ แล้ว layer ไหนเป็นอะไร ก็ค่อยๆหากัน แต่อย่างน้อยเราก็รู้อยู่แล้ว Cabin นี่กด Control เลือก Cabin สาม สี่ คลิกขวา เปลี่ยนสีซะหน่อยเป็นสีแดง ทีนี้ก็มาไล่หาโดยการโซโล่ ตัวนี้โซโล่แล้วไม่มีอะไรเลย Delete ทิ้งเสียก็ได้ ถ้ามั่นใจ อ่ะ มีตรงนี้ Delete เลย ฟุบ Cabin Cabin โซโล่ตัวต่อไป เอาตัวนี้เป็น Cable Cable ถ้าเป็น Cable เราไม่ได้ทำแอนิเมชันอะไร เราก็เลือกหมุดไว้ก่อน อ่ะ เลือกหมุด นี่ครับ ตรงนี้นะฮะ หมุด มันก็จะมาพร้อมกับค่าสวิตช์ โดยคลิกขวาคอลัมน์ ต้องติ๊กถูกตรงสวิตช์ เขาก็จะมาเป็นแผงเลย ทั้ง motion blur และก็สัญลักษณ์ adjustment layer เราเลือกไว้ก่อน แต่ยังไม่ activate ถ้า activate ก็คือเราจะซ่อนเก็บไว้ มันจะได้ไม่หลาย layer เกินไป อันนี้ก็มา unsolo cable เสร็จมา โซโล่ทีละตัว ต้นสนเราจะทำแอนิเมชันเราก็ไม่ต้องปักหมุด อ่ะ แต่ทีนี้ unsolo ต้นสนเราก็มาเลือกตัวนี้ ฟุบ เจ้านี่คืออะไร อ๋อ โอเค ปึ๊บ อ่ะ ถ้ากับว่าสองตัวนี้ ตัวที่เราจะไม่ทำแอนิเมชันเนี่ย เราก็ปักหมุดไว้ ปักหมุดไว้ก่อน แล้วมาโซโล่ตัวอื่น unsolo พวกที่เราจะทำแอนิเมชันเราไม่ต้องไปปักหมุด อ่ะ บ้าน บ้านก็ปักหมุด แล้ว unsolo Unsolo และ Solo ทีละตัวไปแบบนี้เรื่อยๆ layer ที่โซโล่อยู่ไม่ animate เราก็ปักหมุด แล้วโซโล่ ตัวต่อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเป็นต้นสนก็ รัวเลย โอเคเจอบ้านแล้ว เจอบ้าน เจอบ้านอ่ะตัวนี้บ้าน ปักหมุด แล้วก็ไป unsolo ต้นสน ปักหมุดแล้ว สนสน เลื่อนไป เอาละ ปิดสนมาปักหมุดถนน ปึ๊บชุดนี้ก็น่าจะยาว ยาวหลายตัว ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเจอสนแล้วทีนี้ก็ เลือก เลือก ปักหมุดทีเดียวพร้อมกัน แล้วก็ ปักหมุดแล้วก็ unsolo unsolo มาเช็ค layer ต่อไป ปึ๊บ เจ้านี่ต้นสน กี่กี่ต้น โอเค ไปเรื่อยๆ ฟึบฟึบ ฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวเจอแล้ว เลือกไว้ แล้วก็ไป unsolo ปักหมุด ทีนี้มาถัดไป ถัดไป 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 ถัดไปอ้าวสนละสนละ สนละโอเค เลือกกดชิปเลือก unsolo แล้วมาปักหมุดฟุบแล้วมาเลือกนี่โอเคจากนั้นก็โซโล่ สน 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 สนยาวเลย สน สน สนอ้าว ตัวนี้ โอเค เลือก เลือก unsolo แล้วมาเลือกตัวนี้ เปิดดู เมฆ เมฆเราทำแอนิเมชันด้วยดังนั้นคลิกเปลี่ยน label เป็นสีเหลือง แล้ว unsolo ส่วนตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปักหมุดให้หมดปึ๊บปึ๊บ unsolo ทีนี้เราก็มา activate หมุด ถ้ากับว่าซ่อนพวกนี้ไว้นะฮะมันก็จะเหลือน้อยลง นี่ก็จะเหลือน้อยลงเยอะเลย แต่ทีนี้ดูที่ index ได้นะครับ หนึ่ง สอง แล้วมา ห้า แสดงว่าเราปักหมุดซ่อนเก็บไว้อยู่ สาม กับ สี่ เริ่มทำแอนิเมชันกันเลย ตัวแรกเราต้องมาคลิกขวา New Adjustment Layer ก่อนเลยไว้บนสุด เพราะเราจะทำกับทั้งหมด โดยไปที่หน้าต่าง Effect อย่าลืมนะฮะ หน้าต่าง Effect and Preset โดยเราใช้ Workspace เป็น Effect พิมพ์คำว่า Transform ใช้ Distort Transform ตัวนี้ครับใส่ลงไปใน Adjustment Layer แล้วมายืนอยู่แถวๆนี้ คลิก Stopwatch สร้าง Keyframe ของ Position ตรงหน้าต่าง Effect Control ฝั่งนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็อย่าลืมตัวนี้ Effect Control คลิกตรงนี้เลย Position และ Scale แล้วมากด U เรียกดู Keyframe ตรงนี้เราจะให้เป็นสถานะจบแล้วกัน แต่ตอนจะจบนี่ ดึงสเกลมาหน่อยสัก หนึ่งศูนย์สี่ ขอบจะได้พอดี โอเค แล้วก็ลากคลุมเอา keyframe ไปไว้หลังสุด กด Shift ด้วยเขาจะได้ดูดณตำแหน่งสุดท้ายพอดี แล้วเราก็เพิ่มสเกลไปโดยที่เราปรับ position ให้มาเหมือนกับว่ามาซูมอยู่แถวๆนี้แล้วกันเลือกซูมอยากซูมตรงไหนก็ได้ เปิด Title Action Save นิดนึงอ้าวขยายไปแล้วปรับให้ตรงนี้อยู่กลาง นี่ทำแบบนี้ไปฟึบนะครับ เลื่อนขึ้นมา ขึ้นมาอีกหน่อย เลื่อนมาฝั่งขวาแล้วซูมอีกหน่อยอ่ะอีกนิดนึง แล้วก็ขึ้นบนอีกหน่อยหนึ่งสักประมาณนี้ แล้วเราก็ลากคู่นี้ไปไว้ซ้ายสุดกดชิปด้วยครับ นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่แอนิเมชันดังนั้นเรามาสักแถวแถวพอเห็นขอบบ้าน ขอบบ้านพวกนี้ เราก็อ่ะตรงนี้สร้าง keyframe อีกครับปุ๊บ ด้านหน้านี้นะฮะ สร้าง keyframe สภาพแบบนี้ แต่จะดึงมาแถวๆด้านหน้าสักหนึ่งวินาที ใกล้เคียง จากนั้นเราก็มาแต่งกราฟกัน โดยลากคลุมทั้งหมดเลยทุก keyframe แล้วก็อย่าลืมคลิกขวา Keyframe Assistant Easy Ease หรือว่ากด เอฟ เก้า เปิดกราฟ ต้องเป็น Speed Graph นะครับ Edit Speed Graph กราฟความเร็ว โดยเราจะมาแต่งกราฟก่อนแต่งกราฟ เลื่อนคู่นี้มาใกล้ๆก่อนมันจะได้ดูง่ายๆ แล้วเปิดใหม่ ทีนี้แต่งกราฟก็คือเราอยากให้เร็ว เร็วเราก็ต้องดึงยอดมาไว้ฝั่งซ้ายถูกไหมฮะ เราลากคลุม การลากคลุมหมายถึง เราสามารถทำอะไรกับเขาได้ทีเดียว พร้อมกันเลยทั้งสเกลและค่า position position ในสีนี้ สีเนื้อ สเกลคือสีฟ้าฟ้า ลากคลุมเราก็ทำทีเดียวพร้อมกันเลย ดึงมาด้านซ้าย โดยการกด Control มันจะได้ไม่หลุดจากเส้น สักประมาณนี้ก็พอนะครับ เช่นเดียวกันตัวนี้ก็เหมือนกันปุ๊บ แล้วก็ดึงตัวนี้มา ดึงมาซ้าย ตรงนี้ดึงมาเยอะๆหน่อยสักประมาณนี้ แล้วก็มาลากคลุมปุ๊บ เอาตัวนี้ด้วย เข้ามาฝั่งซ้าย ประมาณนี้ นี่คือการทำกราฟก็คือเราแต่งให้เร็วแล้วก็ค่อยๆ slow down ตรงนี้ก็เด้งขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็วูนะฮะนี่คือการทำแอนิเมชันคราวนี้เราก็ดึงไปปุ๊บเอาคู่นี้กลับไปจุดสุดท้ายเหมือนเดิม ทางออกไปนะครับปุ๊บอย่าลืมกด Shift อ้าว preview ดูกันสักหนึ่งรอบเอา Title Save ออกได้แล้ว นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ ฟุบขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆ Dolly Zoom Out ออกมา การ์ตูนแอนิเมชันมันต้องเริ่มจากแบบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ พับ ตัวต่อไปก็มาทำ cabin cabin ตัวนี้ กด Shift เลือก สี่ ตัวเลย แล้วกด P เรียก Position ขึ้นมา โดยคลิก Stopwatch สร้าง Keyframe ทีเดียว สี่ layer เลย นี่คือ Keyframe อยู่แถวๆนี้ โดยเราลองเช็คดูเราจะให้ท่าจบจบอยู่ท่านี้ไหม ถ้าจบอยู่ท่านี้ก็โอเค ดึงไปไว้ท้ายสุดเลยครับ ทั้งสี่ keyframe นี้ กด Shift กด K เพื่อดึง Indicator ไปที่ Keyframe ผมขอปรับ ปรับหน่อย ปรับตัว ปุ๊บ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เราดึงมาทางซ้ายหน่อย เพราะว่าภาพที่ใกล้มันควรที่จะห่างกันหน่อย น่าจะเป็นแบบนี้ เออ แล้วตัวนี้ขยับไปอีกหน่อย สักประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้เลื่อน cursor มา มาแถวๆนี้แล้วกัน โดยเริ่มต้นก็ให้เขาไป สองตัวนี้ กด Shift เพื่อที่จะใช้เมาส์เลื่อนทีเดียว สองตัวเลยนะฮะ นี่ กด Shift เอาละมาซ่อนอยู่แถวนี้ก่อน เราก็จะได้ keyframe ทีเดียว สองตัวเลย เลือกกด Shift เลือกทำแบบเดียวกัน ดึงมาทางซ้ายให้เข้ามาพร้อมกันทั้งสองตัว โอเค ประมาณนี้ แล้วมาลากคลุม keyframe เอาไปไว้หน้าสุด แล้วก็ไม่ต้องแต่งกราฟ พวกกระเช้านี้เข้ามาแบบความเร็วคงที่อยู่แล้ว นี่ประมาณนี้ เรียบร้อยพับ ทีนี้ต้นสน เลือกเลยต้นสนนี่เลือกทั้งหมดเลยครับ เลือกตั้งแต่ต้นแรก เลื่อนลงมา กด Shift เลือกต้นสน แล้วกด P นะครับ กด P กด P เสร็จมายืนอยู่แถว สาม วินาที ปุ๊บ คลิก Stop Watch สร้าง Keyframe มาจุดเริ่มต้น ดึงลงมาข้างล่างสักนิดหน่อยกะระยะเอาก็ได้ ดึงลงมาข้างล่างก็คือค่าบวก สักประมาณ เจ็ดร้อย เลื่อนลงมาแล้วลอง ลองเลื่อนดู นี่ ฟุบ เจ็ดร้อย ตรงนี้มันประมาณ เจ็ดร้อย ตรงนี้ประมาณ ห้าสี่ศูนย์ โอเค ได้ จากนั้นก็ offset มาทั้งหมดเลย ดึงมาเนี่ย offset แล้วสักประมาณแถวแถวสองวินาที แล้วก็คลิกออกมา คราวนี้เอาใหม่ ก่อนจะคลิกพับเก็บก่อน เยอะจัดเลือกตัวบน แล้วมาเลือกตัวนี้ พับเก็บ จากนั้นคลิกออกมา แล้วก็ ดึงสลับออกมาเลย offset ออกมา ให้เป็นออร์แกนิกหน่อย ก็คือต้นสนค่อยๆผุดออกมาไม่จำเป็นต้อง พร้อมกัน ทำเป็นออร์แกนิกเลยครับ ทำแบบนี้ไป เรื่อยๆจนครบทุกเลเยอร์ ประมาณนี้ จากนั้นก็มาที่เลเยอร์เมฆ นี่ครับเมฆ แล้วลองเลื่อนมาดูก่อน อ่าเมฆ นะครับ กด P เรียก position ขึ้นมา ถ้าจบให้จบแค่นี้เราก็คลิกสร้าง keyframe เราดึงเมฆให้ต่ำลงมากว่านี้หน่อย นะครับ ต่ำลงก็มาทางขวาสักประมาณนี้ แล้วเอา keyframe ไปไว้หลังสุดกด Shift ด้วย จากนั้นก็ค่อยดึงเมฆขึ้นไปสูงๆ เอาแค่พอดีตรงนี้พอ อย่าให้มันล้น ล้นแล้วมันจะเห็นตรงนี้แบบนี้นะครับ สักประมาณนี้ เราก็เอา keyframe มาไว้ด้านซ้ายสุด กด Shift คราวนี้ก็น่าจะเรียบร้อย ปุ๊บ ลองดูแอนิเมชันเรา ฟุบ ต้นสนค่อยๆผุดขึ้นมา กระเช้า นี่ ง่ายๆ ฟลุป นี่ครับแอนิเมชันของเรา Dolly Zoom Out ออกมา เคเบิล กระเช้า ต้นสนค่อยๆผุดออกมา เราก็ได้แอนิเมชัน เก๋ๆ ทีนี้เราลองมาเช็คตรงนี้ครับ เช็คจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายเข้าโอเคไหมเอ่ย ปุ๊บ ก็น่าจะโอเค อาจจะต้อง กด U ดู keyframe ของ adjustment layer ตัวบนขอบบน ปรับแต่งเลื่อนขึ้นบนหน่อยไหม อ่า สักประมาณนี้ ก็เรียบร้อย ทีนี้กลับไปที่ Project Panel มาเช็คดูเนี่ยเขาขนาดมัน หนึ่งสี่สี่หก ดังนั้นเราเปิดใหม่เลย ตอนนี้มันมีอยู่ สิบห้า วินาที เปิด Composition ตั้งชื่อเป็น Main หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สามสิบ เฟรม สิบห้า วินาที คลิกโอเค แล้วก็ดึง Composition ที่เขาสร้างมาให้มาไว้ กด S ขยายสเกลให้พอดีกับ Composition Main แล้ว Preview ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เราก็ Animation เราก็จะสมบูรณ์ ฟุบ ปึ๊บ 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 นะครับ เริ่มจาก แอนิเมชัน ง่ายๆก่อนของการ์ตูน โดยที่ไม่ต้องสร้างรูปกราฟิกขึ้นมาเอง ไปหาดาวน์โหลด รูปไอคอนอะไรเราก็แอนิเมชันได้ เอาละครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ